ใช่ป่ะ ใส่ใส่ใส่เอาไหมเฮิบเฮิบ เฮิบจับ จับ จับ ตัวใหญ่ป่ะ ฮะ อยู่ในก้นป่ะ โอ้ แต้มสองครับแต้มสอง สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับพี่น้องครับเมื่อนี้มือเกี่ยวเขาครับพี่น้องครับ หลังจากที่ อ่าลูกเกี่ยวมาเป็นสองสามหมื่นครับพี่น้อง มือนี้ก็ได้โอกาส รถเกี่ยวมาหอดหน้าแล้วครับพี่น้อง มือนี้ สิพาพี่น้องมา ดักเบิ่งหนูครับพี่น้องครับ บัดเทือมันมีหนูแล่นออกมาจาก ไร่หน้าที่กำลังเกี่ยวเขาอยู่ครับ รู้สึกว่าป้าเขาที่ บางครับพี่น้องครับส่วนอาจจะมีหนูอยู่ครับไม่ให้นี่ แต่ว่าเฮากัน จอบเบิ่งครับพี่น้องครับ แต่เทือมันแล่นออกมาจะดักทันครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่แล้วหนูมันจะอยู่ ป่าเขาหน้าหนาครับพี่น้องครับแล้วก็ตามข้างหน้านี่ สังเกตเห็น หวยหนูครับพี่น้องมันจังสิอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องเป็นแปลนนี่ รู้สึกว่าจะเป็น ทางหนูแลนครับ แต่ว่าเป็นห้อยที่บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องครับ ข้ออยู่หูหนึ่งครับพี่น้องครับ แต่ว่าเป็นหูบ่ใหญ่ครับน่าจะเป็นหนูน้อย นะครับหวยใหม่ๆเลยครับ ย่างมาอีกจักหน่อยพ้อขวยใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่เป็นทางอยู่ในเงาไม้ครับพี่น้อง เป็นห้องเข้าไปเลยครับครับ ที่ว่ามีหนูอยู่ครับ แต่ว่ามันจะอยู่ในไร่นาบ่ทัน ขวยบักใหญ่นะครับอยู่ใต้เงาไม้ นี่นี่หูหูบักใหญ่อยู่นี่นี่ นี่หูใหม่ๆนี่ บ่มีผู้จอบ นั่นนะครับนั่น ตัวขาวหรือผู้จอบ เมื่อวานนี้ รถเกี่ยวเพิ่นบอกว่าได้สองโตครับพี่น้อง หนูพุก อยู่ในป่าเขานี่นะครับ แต่ว่าเช้านี้บ่ทันเห็นอยู่ครับพี่น้องรอลุ้นกันต่อไปครับว่า สิมีจักโตบ่แล่นออกมาครับ นี่จะพยายามย่างลัดหน้าลัดหลังอยู่ครับ ตัวใหญ่บ่ ฮะ อยู่ในก้นบ่ <laughs> โอ้หนูพุกใหญ่
การ
โอ้โซ่เนี่ยครับโซ่เนี่ย
เออได้ได้
โอ้ย สุดยอดเลยลูกใหญ่เลย นั่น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 
ตกเอามาแล้ว
สุดยอดสุดยอด มันมาแล้ว เฮ้ยตัวใหญ่พี่น้องเลย เป็นแต่ว่ามีเนาะเป็นแปลนซะละ
แม่ ตัวไปกายอะไรให้ได้
ให้ไหนให้เสร็จนี่ให้มันให้มันเขาว่าน่ะ อุ้ย
ถึงหมากัดมันก็นี่ หมายันมันก็ตายเยอะ
จุ่มเลยจุ่มเลย อ่ารุ่นครับพี่น้องครับห้องสุดท้ายนะครับ ให้นี่สิมีบ่เนาะเป็นเขาวานครับ ให้นี่เป็นเขาวานเขาเจ้าวาน โอ้ยเบิดละพี่น้องย่านบ่มีอยู่ให้นี่ ไปแล้วเห็นแล้ว ลัดลัดลัด ใส่ละ ใส่ใส่ใส่เอาแม่เฮิบเฮิบเฮิบยบเฮิบ เอ๊บ เออ โอ้มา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  มาเนี่ยมาเนี่ย พอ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  โอ้ โอ้ลุงเล็กก็เห็นไหม โอ้นี่นี่ตัวนึงนี่ ได้การ สองแต้มสองแต้ม ไปให้นะโตกเอาแล้วนี่ นี่ โอ้เลยครับพี่น้อง นี่แต้มสองครับแต้มสอง นี่โอ้ตาดีดิ ให้นี่ โอ้หวยใหญ่นี่ แล้วพี่น้องดูเงาไหม นี่ เอาแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว ไกลแล้วไกลแล้ว มีบ่มีบ่
เอากบได้บ่นี่
ขุดกระปูทาหนู โอ้เลือกโพด มันอยู่เลือกปานนี่อยู่
แล้วเขาจะเอาใส่ไม้พันกอถ้าเขาไม่มีไม้พันกอ
นี่ไง กระปูจริงๆด้วย
อืม
มันจะมี
ตัวใหญ่เนี่ยอยู่ได้นี่
ใส่ตำบักหุ่ง
แม่ก็ของบอกพี่มิว เอาทำไมมาใส่ในกระท้อน เนี่ยเราไม่เห็น มันยากอีกละมันยากเลยนะมีไอ้พามันถูกดินเป็นแก่นะมันมันขุดยากแฮะ
ขุดจะหน่อยเอาเหล็กเกาะมันเกาะเกาะขึ้นมา เกาะใส่มันออก
ก็กระดองมันกระดองมันแตกได้ค่ะ มันเน่า จ้า มันเดี๋ยวด้วย
ได้สองหนึ่ง เอาละครับพี่น้องครับนี่คือ บรรยากาศของการเกี่ยวข้าวหาหนูพุก จะ ได้ประมาณสองหรือสามแต้มเนี่ยนะครับพี่น้องครับ จะโอ้มีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ บรรยากาศวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม
ชึบ ไปพ่อแดงออกมาหนึ่ง
สามสอง